สบายดีสู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงกับ 2 นาทีทุกคน มื้อนี้ก็วันพุธวันที่ 17 บ่ บ่แม่น <laughs> วันที่ 27 บ่ จังว่า นาตาลีสิพามาแกงหอยทุกคน ไปกันเลย หอยทุกคน เฮาก็เตรียมไว้แล้ว มีนั่น อะหยังวะอันนี้นะ ลำบอน ผักอีเลิศ น้ำข้าวเบือ หมากพริก ปลาแดก หม้อก็โพดตะเหิงนะทุกคน ใส่หยังลงก่อนบัดนี้ ใส่น้ำข้าวเบือลงก่อน น้ำข้าวเบือทุกคน น้ำข้าวเบือกับบักพริกเฮาตำลง ตำแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ เอฟซีทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน น้ำปลาแดก <coughs> น้ำปลาแดกลงเลยทุกคน บ่ได้กรองเอาลงเลย จั่งนัว ตอนปลาเข็งตอนหนึ่ง มื้อนี้พากินแกงหอยทุกคน เฮาก็สิเทหอยทุกคน ได้ถ้วยหนึ่ง เอาบ่เบิด เพราะขี้คร้านต่อยก้นมัน อ่อมหอย ก็มีเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาหลายคู่หลายคนเนาะทุกคน เมื่อวานเนี่ย นาตาลีไปกินนั่น ตำวุ้นเส้นเฮือนพอลล่า <laughs> เอฟซีเพิ่นก็หัวขวัญว่านาตาลีนั่นคีบไม้ตะเขียบบ่เป็น เฮาก็คีบบ่เป็นปานใดทุกคน ก็บ่ได้ฮ้ายดอก เว้าให้ฟังซื่อๆ ก็เบิดทุกผู้ทุกคนหลั่งไหลมา เพราะนาตาลีก็มักม่วนมักนัวทุกคน มักม่วนมักนัว มักเว้ามักจา คนเฮาแม่นหน้าบูดอะบ่คือเด้อทุกคน หน้าบูดอึ้งตึ้งบ่เอาได้นะ ต้องยิ้มแย้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส ถามข่าวถามคราวกันเนาะทุกคน แต่ละหม่องแต่ละบ่อน ทุกยามมื้อเช้ายามมื้อแลง <laughs> ถามข่าวถามคราวกัน ทักทายสบายดีกัน อยู่ใกล้อยู่ไกลกันเนาะ ก็เป็นพี่เป็นน้องกันเบิด บ่เห็นหน้าเป็นตาก็เป็นพี่เป็นน้องกันเด้อ สู่ทุกคน แกงหอยสู่กินมื้อนี้นะ ขอบบุญคุณหลายๆ เอฟซีสู่ทุกคนที่หลั่งไหลมาเบิ่งมาชมนาตาลี มาคอมเมนต์นาตาลีให้ขึ้นให้เกิด ให้สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ให้ร่ำให้รวยเด้อ นาตาลีก็มีแต่คำเว้าคำจาละผากไปนำลมนำแล้งทุกคน ผากเข้าหน้าจอ เอฟซีทุกคน เอฟซีเพิ่นก็บอกว่า แกงหน่อไม้สู่กินนี่ มีผู้หนึ่งบอกมาหลายมื้อหลายเว็นแล้ว ยังบ่ได้ไปหาทุกคน หม้อยังบ่ผุดอยู่ มาแต่จ่ม เฮาก็สิมาใส่ผักทุกคน มันน่ะหอยมันก็บ่ได้โดนมากันคือปลาทุกคน ผักอีเลิศ ลืมผักอีตู่แล้วมัน บ่ใส่ก็ซ่างเนาะ มันมีกลิ่นผักอีเลิศอยู่แล้ว มันสิตีกัน ควันมัน อันกลิ่นมัน แล้วก็ลำอันทุกคน ลำอันบอน นาตาลีก็มาปอกบอนแล้วไปทาแป้งว่าคันหน้าหยา คันหยะคันหยางทุกคน เดี๋ยวเพิ่นผุดก่อนจะอันนั้นลง แต่บัดซี่เกเรยังบ่หยบอยู่ ไฟยังบ่ฮ้อน ตอนแรกนาตาลีว่าน้ำหน่อยพอดี ผดก่อน มื้อนี้สิพาลงไปกินข้าวอยู่ทุ่งทุกคน จะพาหนีปะนางเด้อ จะพานั่น จะพาเลื่อนไปปะได้ ถ้าเบิ่งว่าสิลงไฮ่นาได้มื้อนี้ แกงหอย แกงหอยแล้วสิย่อหม้อไปลงไฮ่นาเลย ต่อยก้นเรียบร้อยทุกคน ส่ำสิจูบ เฮาบ่ได้จีบ มันสิจูบเอาได้ ตัวมืดกุ๊บเห็นเลย มีแต่ควัน ผุดแล้วเด้อทุกคน ปรุงก่อน ใส่เกลือก่อนหน่อยหนึ่ง ยังบ่ได้ซีมนะ เกลือก่อนหน่อยหนึ่ง ของแซ่บของนัวทุกคนขาดบ่ได้อันนี้ กินแบบบ้านนอก แกงอ่อม อ่อมหอยทุกคน คักอยู่ เสียงดังคุกควก อาหารบ้านนอกเฮาทุกคนเอ้ย กินจั่งซี้ก็แล้วข้าวแล้วน้ำได้ เบิดมื้อเบิดเว็นละอิ่มนะ กินแบบนี้ ซีมดู ป๊าด คักขนาดทุกคน แซ่บแซ่บ คือสิจืดละบ่นี่ ยังบ่วะ ย่านคันคอเด้ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ สู่ทุกคน เบิดทุกผู้ทุกคน เอิ้นรวมเด้อ มื้อนี้เอิ้นรวม คุณพี่นำ คุณยายนำ คุณพี่อยู่เมืองนอกนำ จับคุณยายอันนั้น คุณยายนำ คุณยายผู้มักป่นปลาทูนะ เบิดผู้ทุกคนนั่นแหละ ที่เฮาบ่จักชื่อ มาพ้อกันอยู่ไฮ่นาทุกคน หม้อน้อย <laughs> เพื่อที่มาฮอดพุ้น ได้หม้ออัน แกงอ่อมหอย กับแกงหน่อไม้ สิเบิดบ่ คือพาข้าวน้อยแท้บัดนี้ แกงหน่อไม้คุณแม่แบ่งให้ นี่ล่ะ หน่อไม้ อ้าย มันจะล้มทุกคน หาหยังมามูนไว้วะ เอาถุงยางมามูนไว้ ทางนี้ซะ แซ่บ อันนี้ไม่แม่ แม่เอาให้ สองติ๊บข้าวก็ได้ บรรยากาศคักทุกคน กินอยู่ไฮ่นา มาเด้อ เอฟซีทุกคน เอิ้นสองเทื่อสามเทื่อ แซ่บแฮง จ้ำน้ำ ทางหน้าห้วย ขอบบุญคุณหลายเด้อ เอฟซีทุกคน เว้าแต่ความเก่าหั้นแหละ คือเพิ่น คือเขาเจ้าเว้า คนเฮากัน บ่มีหยังเนาะ มีแต่ขอบบุญขอบคุณหั้นแหละ ปล่อยมัน นาตาลีต่อยก้นใหญ่ ก้นวืบโพด ออกทางก้นเบิดจูบนะ ขอบบุญคุณหลาย เอฟซีทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อนที่เบิ่งที่ชมนาตาลี แต่ต้นจนจบ ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณา ที่ว่าเบิ่งย้อนหลัง เบิ่งย้อนหลัง ก็ขอบบุญคุณหลายๆ เด้อ ให้ขึ้นให้เกิน เงินไหลนองทองไหลมา ให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรง เงินไหลมาไหลมา เฮาก็ตอบทางหน้าจอนำ ว่าสิลงเก็บผักอีฮีนอยู่หั่น ฟ้าวแฮงหิวข้าวเพิ่นลืม นี่เด้อแกงหน่อไม้ FC อันนั้นที่ว่า FC ว่าอยากกินแกงหน่อไม้นะ มากินให้เบิ่งหน่อยเด้อ แกงหน่อไม้ไร่นะ แซ่บแฮง ปลาบ่อนทุกคนพู้น เอาออก แซ่บแฮง แกงใส่ลำบอน โอ้ย กาบหอยทุกคน เอาลงไปงวกงากูแล้ว จักอยากอือจักเลย <laughs> ขอโทษเด้อ ตัวลงมาน่ะเกือบบ่ล้ม ขับรถ เพราะว่าเฮาถือคุ คุไปทางหัวเข่าทุกคน เข่ารถก็งวกไปเบิดแฮงเลย เอ้า ผ่าน เจ้าว่าเขาสิเหยียบหอยกาบมันเนาะ ไว้นี่แหละ มืดฝน เมฆกะไล่มาเป็นเหล่าเป็นเหล่า เป็นเงาเป็นเหล่าทุกคนพู้น จูบจุดเอ็นคอพึ่ง มันบ่แดดเนาะ ใครอยู่ เขาจุกปาก กินแบบบ้านนอกกันทุกคน แซ่บแซ่บ กินไปสู้ไป สำหรับนาตาลี จ้ำน้ำเฮงนัวทุกคน หากะแม่เมื่อวานหอยกะนะ เพิ่นว่า อันบ่ไปงมหอยบ่นาตาลีเพิ่นน่ะ เพิ่นคิด เพิ่นช่วยคิดคอนเทนต์ ไปว่ะ เนี่ยมีแม่ทุกคน เว้านำเพิ่นม่วนๆ เว้านำเพิ่นงามๆ บัดบ่เห็นแล้วคิดฮอดเพิ่นแล้วทุกคนเอ้ย อย่าไปเว้าจุกๆ จุกๆ ใส่เพิ่นได้ จูบเอา บ่ได้จิ้มเด้อ จ้ำน้ำ กินไปนำแนม แนมมึงตะเว็นนะ จนยามมันโผล่ขึ้นมาพู้น กำลังเป็นเหล้าออกมา มันยามมันแดดทุกคน เว้าก็คือลบหน้าลบหลัง ทำข้าปกยาเว้า ถ้าประแซบแท้ ใส่ลมจูบมาพันโลชิบโล จำก็ดูดหิน จำก็ <laughs> ลมจูบเอา จำก็ดูดหินมัน กินไปผู้เดียวกับม่วนผู้เดียวทุกคน นิสัยของนาง ไผสิเว้าอยู่ว่าแนวนั้นก็บ่ได้โสด <laughs> ม่วนผู้เดียว จะว่าหนวล <coughs> จะว่าหอยปลูดเขาโคนาตาลีบ่จัก <coughs> จังดีแต่ว่าถือไหน้ำมากินพร้อม กระทะระบัดไปเลยทุกคน ว้าย <coughs> นั่นแหละมันแซ่บแฮง เล่าใส่เล่าใส่พะวา ลงฮูลงทางลง ผิดทางลง <coughs> ปาด งนพ้น แน่มาพักอีหีน น้ำตาแตก น้ำตาแตน อื้อหือ ลืมนึกว่านั่งอยู่เฮือน บรรยากาศดีทุกคน กินกะแซ่บแซ่บ จะมาเล่าใส่เล่าใส่สำงัวกินก้า <coughs> มันยังมีก้างปลาแดกแซ่บอยู่ ลืมมาความเว้าบัดนี้ทุกคน ชมพอดี แซ่บ กินหอยเขายัง กินหนังเขาเบิด <coughs> ตัวใดบ่ได้ก็ถิ่ม ตัวใดกินได้ก็กิน คือง้อเมื่อยเด้ ที่อวยรถ อวยรถบ่ได้ มันคาคันนา มันบ่ได้จูบคือคนนะ เป็ดมันอื่นโลด เฮาต่อยฮูใหญ่แล้วจูบบ่ออก พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีจ้า ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีฮอดมื้อนี้ฮอดมื้ออื่น ที่บ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณคุณหลายๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮง เงินไหลนองทองไหลมา สบายดี สวัสดีค่ะ